อาจารย์โกแลนก่อนหมู่ครับบ่ไหว
โอ้ย
อุปกรณ์บ่ครบ <laughs> โอ้
ปลาลาบเลยอ่ะสั่นกูอ่ะ
สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันครับ ในช่องคนเลาะป่าคือเก่านะครับเนาะครับมื้อนี้ครับกับอ้ายไส้ครับพันต้นครับ สวัสดีครับพันต้นครับ ครับอาจารย์โกครับมื้อนี้ครับ หลังจาก
ครับสวัสดีครับ
เสร็จภารกิจต่อนกครับสิพาพี่พาน้องครับมาเอา เผิงไงครับ บางทีมาเอานี่เป็นเขานะครับเนาะ
มันต้นมันเข้ามาได้มาต่อ
เป็นเขาครับ อันนี้คือว่า มาต่อนกครับมาไอ้ซ้ายเพิ่นมาต่อนกเพิ่นมา เห็นไว้เนาะครับเนาะครับเพิ่นก็เลยมาบอกมาเอาครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีน้ำหวานบ่เนาะครับก็ รอติดตามเบิ่งครับว่าสิมีน้ำหวานบ่ เป็นป่าภูเขาครับ นี่เพิ่นมาสีเป้าไว้ผมก็ได้ เอามีดมา ถากไม้ไว้เนาะครับเนาะกันหลงครับ ไม้ไว้แล้วพี่อันขออนุญาตหลง นี่ครับ ทีมงานครับ ใกล้หอดเลยพี่ โอ้สูงอยู่ด้วยครับ ใกล้หอดแล้วครับพี่น้อง ครับผม ได้เวลาแล้วครับที่นี่อาจารย์ต้น
แห้งดูแดงมีเลือดลืม
อาจารย์ต้นขึ้นไปแล้วครับ
โอ้ควันขึ้นดีเว้ย
เอาก็สิใส่ควันเนาะครับเนาะครับนี่ครับ เผาควันอยู่ข้างล่างครับ ห่มควันครับจน อาจารย์ต้นเนาะครับก็สิ เอา ประคบครับ จุดขึ้นไปครับ นะครับ เริ่มแตกห้างแล้วครับ เริ่มแตกห้างแล้วครับพอควันครับ ไอ้พลาดเด้อ <laughs> ขึ้นกกไม่วะ ครับเริ่มแล้วครับ
ตัวไล่สดให้นั่น
โอ้ย
น้ำหวานมาพี่ล่ะ
นั่งเอาลงไปละ
ครับ
ไรน้อย
อย่าปวดนะอย่าปวดนะ
หอดงาม
ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้
เงิน
อาจารย์ต้นเนี่ยแม่อาจารย์ต้นอ่ะ
สอง
ได้สองแม่ครับ โอ้ ขนาดผมใส่หมวกกันน็อกครับพี่น้องปกปักปกปักอยู่โอ้ยมันเสียงยัง อาจารย์โกเล่นก้อนหมูครับบ่ไหว
โอ้ย
อุปกรณ์บ่ครบ โอ้
ปลาลาบเลยอ่ะสั่นตัว
ตอนอาจารย์ต้นเอาบ่ได้ไอ้บรรยายนะครับอุ้ย นี่ ครับอาจารย์ต้นครับผู้ขึ้นเอาได้สองแม่ครับ โอ้ ได้สองแม่นี่ก็ถือว่า
ให้เนี่ยอยู่
ใครเนี่ยอยู่ ตัวผู้ตัวแม่เหรอพี่ กันตัวผู้มันตอดหูได้ตัวแม่มันตอดตา โอ้ตัวแม่มันตอดหูตัวผู้ตอดตา เอาครับ
เอาโชว์เพิ่นนี่ล่ะหั่งมันน่ะ
เอาจัดโกโชว์ด้วย โอ้
ว่าไม่ชอบ
เอา โอ้
ตอนเอาไม่ดูจะมาดูในทนจับอีก
นี่ครับ
ว่ามันเห็ด อันนี้น้ำหวานครับนี่น้ำหวานได้อยู่ดอกขวดหนึ่ง
นี่ครับน้ำหวานครับน้ำหวานครับ จานโก
จานโกแลนกันมูเลยปลาลาบเลย
โอ้ เอาครับจะได้ติดตามด้วยครับ สิมีคลิปดีๆมันๆให้เบิ่งครับ โอ้ ผมก็เตรียมอุปกรณ์มาดีครับหมวกกันน็อกครับมื้อนี้ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากติดตามด้วยครับ พี่น้อง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบคำว่าสวัสดีครับ